ซองผ้าป่าไม่มีตราวัด ถือว่าเป็นเอกสารปลอมไหม ณ ลานวัดยามเย็นเสียงระฆังวัดดังเบาๆ นายสมชายเดินเข้ามาถือซองผ้าป่าในมือ สีหน้าภาคภูมิใจ สมชายยิ้มมุมปากพูดกับชาวบ้าน พี่น้องครับ ปีนี้ผมจะจัดผ้าป่าสามัคคีที่วัดนี้ เงินทุกบาททุกสตางค์เพื่อสร้างกุฏิสงฆ์ใหม่ ใครสนใจรับซองไปช่วยกันนะครับ นางสายใจขมวดคิ้วรับซองอย่างลังเล อ้าว ซองนี้ทำไมไม่มีตราวัดประทับละจ๊ะ ปกติซองวัดต้องมีตราของวัดไม่ใช่เหรอ สมชายหัวเราะเบาๆ โบกมือ โอ้ ไม่เป็นไรหรอกแม่สายใจ ผมจัดการเองได้ วัดก็ต้องดีใจสิ ที่ผมช่วยหาทุนสร้างกุฏิ กุฏิหลวงพ่อ หลวงพ่อเกรียงไกรนั่งสงบ สีหน้าครุ่นคิดขณะนางสายใจเข้ามากราบ หลวงพ่อเจ้าคะ ได้ข่าวว่าสมชายพิมพ์ซองผ้าป่าแจกกันใหญ่ แต่ในซองไม่มีใบฎีกา ไม่มีตราวัดเลย ดิฉันกังวลเหลือเกิน หลวงพ่อเกรียงไกรถอนหายใจยาว เฮ้อ อาตมาก็มิได้อนุญาตเช่นนั้นหรอกโยม การทำบุญต้องโปร่งใส ไม่ใช่ทำตามใจตนเองเช่นนี้ หากเจตนาไม่บริสุทธิ์ ผลกรรมย่อมคืนสนองในไม่ช้า ตลาดหมู่บ้าน ชาวบ้านเริ่มซุบซิบ เสียงบ่นไม่พอใจ ซองผ้าป่าที่สมชายแจก ไม่ได้มาจากวัดจริงนะ เขาทำเอง แล้วเงินที่เราใส่ไปมันไปไหน สมชายเดินผ่าน สีหน้าหวาดหวั่น เหงื่อซึม มือสั่นเล็กน้อย ทำไมทุกคนเริ่มสงสัยกันแล้ว แค่หวังสร้างชื่อ ทำไมเรื่องมันถึงกลับตาลปัตรอย่างนี้ เรื่องมาสู่ศาล ผู้พิพากษาอ่านคำพิพากษา จำเลยมีความผิดฐานปลอมเอกสารและใช้เอกสารปลอม ลงโทษจำคุก หก เดือน ปรับ หกพัน บาท โทษจำคุกให้รอลงอาญา สมชายก้มหน้าน้ำตาคลอ สีหน้าสำนึกผิด ผมผิดไปแล้วเพียงอยากได้ชื่อเสียง แต่กลับได้ความอับอาย ผมเข้าใจแล้ว เวรกรรมมีจริง หลวงพ่อเกรียงไกรมองด้วยสายตาเมตตา โยมสมชายเอ๋ย กรรมใดที่ทำไว้ย่อมตามสนองเสมอ จำไว้เถิด คนเราจะพ้นทุกข์ได้ ต้องเริ่มจากความซื่อสัตย์จริงใจ การแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบ แม้จะดูเล็กน้อย แต่หากเป็นการหลอกลวงสังคม ผลย่อมย้อนกลับมาเป็นทุกข์แก่ผู้กระทำเอง กฎแห่งกรรมไม่เคยล่าช้า ใครทำอะไรไว้ ย่อมได้รับผลของการกระทำนั้น